กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร ญาติโยมของโจพารวยสุผู้สุคน ผู้ใดฟังรายการโจพารวย เป็นเจ็บเป็นไข้เป็นหนาวเป็นป่วยอยู่ก็ให้หาย ผู้ใดฟังรายการโจพารวย เป็นทุกข์เป็นยากเป็นหนี้เป็นสิน ก็ให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินใช้หนี้ใช้สินทุกผู้ทุกคนเด้อ อันนี้ก็เรียกว่ารายการโจพารวย พาญาติโยมรวย มีเงินมีทองสู่สู่ทุกคน พาไปเที่ยวไทยก็ได้เงินได้ทอง ไปเที่ยวลาวก็ได้เงินได้ทอง อันนี้สมชื่อว่าโจพารวย เพิ่นก็เป็นคนที่หาแนวทาง ผู้ใดมีเลข ขูดต้นไม้ก็ตาม ขอให้แน่นอน ขอให้แม่น เลขคำนวณก็ตาม เลขฝันก็ตาม ทาขี้คันคากเขาก็ตาม จุดธูปเอาก็ตาม เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอให้เป็นเลขแม่นๆ ให้โจพารวยเป็นสะพานบุญให้เด้อ เป็นไทยทาน คือว่าการให้เลขเป็นเงินเทวดา บ่เป็นเงินที่อีหยัง บ่เป็นการพนัน เป็นการเงินเทวดาโปรด บุญเก่าเฮาจั่งได้ บ่เป็นบุญเก่ามันก็บ่ได้ อันนี้มันก็เป็นเงินเทวดา บ่เป็นเงินการพนันเด้อ เอา เว้าแล้วก็สิให้แอดโจ เชิญแอดโจสาธยายเด้อ งวดที่ผ่านมาเด้อ แอดโจ เมื่อคืนมันออกตัวใดก็ได้
ค่ะปู่
ก่อนเบิ่งบ่ได้ เอา สาธุ เชิญเด้อ แอดโจ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเพื่อนบ้านลาวเมื่อวานเนาะ โอ้ย คือคักคือแน่เนี่ยวะ ฝันแบบคิดแล้วเนาะว่าเลขคุณยายนี่เพิ่นมา นานๆ มาเข้าฝันทีนึงเนาะ อ่ะ เลขออกลาวเมื่อวาน 746238 สามตัว 238 สองตัวล่างคือ 62 เนาะค่ะ เลขวิ่งรูดปู่กับ 7 กับ 6 เข้าที่ 6 เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
แล้วก็สองตัวมี 62 คือว่า พ.ศ. เกิดของคุณยายนี่ โยมแม่ของปู่นี่ เพิ่นเกิด พ.ศ. 2462 ตอนเพิ่นเสียชีวิตนี่อายุ 51 ปี เนี่ย เข้าตรงๆ เนาะค่ะปู่ 62 ไม่ต้องกลับเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ โอ้ย เสียงตัดหญ้าดังเนี่ยค่ะปู่
ยังว่าเสียงตัดหญ้า เขาโยมเขามาตัดหญ้าให้
บ่ บัดนี้เลขดับบน เลขดับบนตรงๆ 38 ไม่มีเนาะค่ะ แล้วก็หลักหน่วยดับ 2 บนก็เอาอยู่ หลักหน่วยดิ มันบ่ออกหลักร้อย 2 ดับล่างตรงๆ 62 บ่มีนะคะ ล่างก็เอาอยู่ แล้วก็หลัก 10 เนาะ เป็นเลข 4 ดักหลัก 10 4 ปรากฏว่า 4 บ่มาเนาะค่ะปู่ มา 3 เนาะ สุยปิดแต้มหนึ่ง ป๊าดว่ะ เพิ่นคือว่าเลขดับปู่นี่คือแน่นอนเด้อว่าซั่นดอก ช่วงนี้ ดับเอาอยู่อิงติ้งเนาะ ปานขุดหลุมฝังไว้ มิดกบเทปูนทับอีกต่างหาก <laughs> อันนี้ก็เว้าเล่นซื่อเนาะค่ะ อ่ะ บัดนี้
ครับ
เอฟซีว่าตามความฝันปู่อีกแน่เด้อ แอดว่าซั่น คือฝันแม่นฝันคิวแท้ว่าซั่น เพิ่นว่า ตามต่ออยู่เนาะค่ะ ปู่ฝันไปครับปู่
ฝันเมื่อคืน ฝันว่าเขาเอาตั๊กแตนโม่เขียวใหญ่ เขาจี่เขาย่างแล้ว มันเอาจี่ไฟ ดังไฟจี่ธรรมดา เขามาถวาย มันหลานเหลน ลูกของหลานสาว หลานสาวน่ะเป็นลูกพี่ชาย แต่ว่าเหลน เอิ้นเหลนเนาะ เฮา มันเกิด พ.ศ. 37 นี่ มานี่ พ.ศ. 37 คนบ่ได้ลูกได้เมียจักเทื่อดอก มีรถดำรถหยังเฮ็ดแต่การแต่งาน หาแต่เงิน เอามาถวาย ก็เลยว่าเอาตัวน้อยดอก มันจังบ่มี บ่ได้ใส่ขี้ใส่หยังถวายนั่นหลวงพ่อใหญ่ ว่าซั่นว่า ก็เลยจับเอาตั๊กแตนโม่เขียว เลยเอาตัวน้อย สั่นสั่นสั่น แล้วก็เลยหูเมือ ส่ำนี้ล่ะฝัน หรือว่า ห่วย ทีแรกฝันน่ะไปอยู่เลาะโคกป่าผีหลอก เขาเอาฟืนในป่ามาเผาคนนั่นล่ะ เขาตัดกองไว้กองไว้ ก็เลยไปหักเอางาน้อยมาไว้ถ้าย่างตั๊กแตน มันนะความฝัน
จ้ะ
ห่วย ฝันไปตายยังก็โคกผีหลอก ว่าซั่นดอกว่าเจ้าของ หม่องเมรุคือมันว่าสิไปปลูก มันฮกหลายอยู่หม่องหั้น มันมีเมรุเผาคนห่างบ้านประมาณจัก 2 โล ความหมายว่าอยู่นี่มันคนออกมาอยู่นำหลาย ก็เลยอยากไปอยู่โคกผู้เดียวซั่นนี่ ความหมายว่าสิไปปลูกกระต๊อบน้อยอยู่พุ้น นั่งสมาธิอยู่พุ้น ซั่นดอก คิดว่าอยู่แปเมรุนั่นล่ะ เสียวหม่องพระศาลาพักศพเป็นหม่องกางมุ้งนั่งสมาธิ ก็เลยคิดว่า มันก็เลยฝันไปซั่นบ่ นั่นแหละ ฝันเท่านั้นล่ะ มันตั๊กแตน แต่จักสิตีจังใด ตั๊กแตนโม่เขียว นั่นมันตีก็คือตี ตั๊กแตนเป็น 7 คือเลขตั๊กนี่ ตัวต่อเต่า แล้วก็ไม้หยังอ่ะ ไม้ตี ไม้หยังอ่ะ ที่คือเลข 7 เนี่ยนะ ใส่หัว นั่นแหละ มันก็เลย ถ้าแม่นวิ่ง ก็วิ่ง 7
วิ่งเจ็ดล่องหยังค่ะปู่
ความฝัน 7ตัวเดียว
ไม่มีรองบ่จ้ะ
มันล่องก็คือล่องศูนย์เพราะว่ากองไฟ
มัน
เป็นศูนย์
ไฟมันเป็นศูนย์บ่จ้ะปู่
งั้นเพราะว่ามันดังเป็นกอง กองกันมันนั่นกะล่องศูนย์ แต่ว่ามัก7
วิ่งรูดมี เจ็ดเนาะจ้ะ เจ็ดกับศูนย์
แม่น
รองศูนย์เนาะค่ะปู่
7 กับ
เห็นตั๊กแตน เขาครัวเอามาให้ฉันเอาเลือกเอาโตน้อยๆ
มันตายเนาะก็เลยว่ามันเป็นศูนย์
ตั๊กแตนโม่ ตาบักใหญ่เห็นบ่ตาเลือกโมโลเหลือบลึกลักลักลักกันบ่ค่ะปู่
แม่น แม่นนั่นแหละตัวใหญ่น้ำโคกน้ำปลาบินบึบบึบบึบ
หลายโตบ่ค่ะปู่
มันมาสองตัวแต่ว่าตัวใหญ่มันบ่หายมันให้ตัวน้อย
เนาะ
หรือว่าตั๊กแตนตายมันเป็นศูนย์
เอาให้สองตัว อันนั้นคนเอามาให้นี่ เกิดพ.ศ.หยังก็ค่ะปู่
37
2537เนาะ
แม่น ปีจอ
อายุเท่าไหร่เนาะ
ไล่บางเปียง37
อายุ31ปีจ้ะ
ก็31แล้วก็7ไปลบ8ก็เหลือ1
อายุ
31
31ปี
แม่น
บัดนี้ ตั๊กแตนนี่ตีเป็นเจ็ดบ่จ้ะปู่
แม่นเป็น7
สองตัว70บ่จ้ะ
70 71 72 73ไปเลยแหล้ว
เอา70เนาะ71 72 72
บ่72บ่ดอกเอาแต่73
73จ้ะ
73ผู้ชาย5 75 76ไปสนะเท่านั้นแหละ
75 76เนาะ นี่ฝันต้องวดฝันเมื่อคืนนี่สดๆให้
แม่
FC ไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะปู่เนาะฝากเพิ่นก่อน
ไป
แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่เพิ่นอยากได้คักเด้เลขไหลเลขลอยนี่ เลขไหลเลขลอย
บ่ท่านนั่น ผู้ใดก็รอแต่เลขไหล โอ้ มันก็แล้วแต่วาสนาว่าซั่นดอก ก็ส่ำกันกับมันก็โชคไผโชคมัน แต่คือยายอยู่พัทยาน่ะ ให้ลาวเลขล่างอย่างเดียว 73 ตัวเดียว ซั่นบ่ให้ซื้อตัวอื่น มันเห็น 73 เด้อยายว่าซั่น ไปลงแล้ว ลงส่งบ่ซื้อซ้ำ ลืมกดส่งพะนะว่า ลง 73 ซ้ำ แล้วก็บ่กลับ <laughs> ดวงสิบ่มี โชคไผโชคมัน
ปู่ อันนั้น 31 70 71 73 75 76 เน้นตัวใดจ้ะ
เน้น 73
เน้น 73 เนาะค่ะ
เออ
เน้น 73 ของโจคือว่ามีเลข 3 เลข 7 นำเพิ่นเนี่ย มี 0 มี 9 มี 1 มี 4
ไปนั่นเลขคำนวณ
นั่นเลขอัน
รองคือ 7
จ้ะ
รอง 75
เนี่ย 7 ลบ 4 เหลือ 1 ก็ได้ 1 กับ 9 คือเก่า เอ้ย 1 ได้ 1 กับ 0 คือเก่า กันบวกกัน ก็ได้ 11 ได้ 1 กับ 2 คือเก่า ได้ 1 กับ 2 เอา 8901 นี่ล่ะ บ่ต้องไปเอาหยังหลาย เอ้ย เอา 0914 นี่ล่ะ ปู่ ไอ้ 6 กับ 2 ลบกันมันก็ได้ 4 เนาะปู่เนาะ ลดแต้มก็เหลือ 3 เนาะ ได้ 4 กับ 3 เด้ แต่ว่าเอา 0914 นี่ล่ะ เอา แล้วแต่เพิ่นชอบก็ตาม บ่ชอบก็บ่ว่ากัน เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ
เบิ่งซื่อล่ะ บ่มักก็ผ่าน
จ้ะ บัดนี้สิเลขดับเนาะจ้ะ เลขดับ เลขดับ เดี๋ยวเขียนกัน ขีดเส้นกัน ว่ามันน้อยไปเนาะ น้าว่าเป็นจั่งใด น้าว่าปู่ ยายแก้วมันฝันบ่จ้ะ
บ่ได้ถาม
ยายแก้วมันฝันแม่นเด้ คันเพิ่นได้ฝัน มันเย็น อากาศมันเย็นบ่คะปู่ หนาวบ่
แม่น เออ
อากาศเย็น นี่ค่ะ บ้าน เพิ่นว่าเลขดับปู่คือเอาอยู่ดีแท้เนาะ อยู่สั่งบ้างนะ ดับบนตรงๆ ตัวกลับซื้อได้เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ดับบนตรงๆ ดับล่างตรงๆ เดี๋ยวกัน เอามานี่ ดับบนจ้ะปู่มีตัวใดแน่จ้ะ
08
08ค่ะ
18ไรเลยฮอด98
18 28 38 48 58 68 78 78หรือยังไหม88
กับ88ก็98ขนาด10ตัว
98จ้ะ
ตัวกลับซื้อได้เด้อ
ตัวกลับไม่เกี่ยวกับตัวกลับเนาะค่ะปูเนาะ
ตัวดับหลักหน่วยนี่8บน
หลักหน่วย หลักหน่วย
ครับ
8เกือบบ่เหลือกระดาษลืมเผื่อกระดาษไว้ โอ้ มีฮอดหลักหน่วยแล้วบัดนี้ หลักหน่วยดับ8นะ ขีดเส้นใต้ให้นะจ้ะ
ก็
ลืมเผื่อกระดาษไว้อะเผื่อกระดาษไว้บ่นำแน่มัน บัดนี้อันนั้นดับล่างค่ะปู่
ดับ 75
75ค่ะ
86
86ค่ะ
97
97ค่ะ
08
08ค่ะ
19
19ค่ะ
20
20ค่ะ
31
31ค่ะ
42
42ค่ะ
53
53
64
53 64จ้ะ
ดับหลัก16
หลักสิบเนาะ ดับ
หลัก 10 ละ
คือเลข 6 บ่
แมนหลัก10
ดับ
6
6ตัวเดียว
หลักหน่วยล่าง2
หลักสิบ6เนาะค่ะ หลักหน่วยล่างก็คือ2เนาะจ้ะอ่ะเขียนเบียดเบียดเนี่ยลืมเผื่อ <laughs> มันมีหน่วยล่างอีก <laughs> มันมีหน่วยล่างพร้อม
เอาบอกความบอก เอาความบอกเอา
บ่ให้เบิ่งอยู่นะใส่แว่นตาเบิ่งเด้อ FC เห็นตัวน้อย <laughs> หลักหน่วยล่างมี2เนาะค่ะ
เนาะ
หลักสิบล่างเป็น6เนาะนี่ค่ะ
มันบ่แน่เด้ออย่าไปว่าเลขดับ ดับตัวเดียวออกน้ำก้นรถดิ ดับตัวเดียวออกปั๊บรถไปเป็นทั้งสั้น
ค่ะ
จะไปว่าเลขดับ สิว่า โอ้ย มันค่าเลขดับหลวงปู่นี่ล่ะ น่าสิได้เงินบ่ได้ เพราะมันเคยมี บ่อยากให้ว่า บ่อยากให้ไปเชื่อ มันบ่มีดับในกองสลาก เลขดับบ่มี แล้วก็บ่มีผู้สิฝันแม่นไปตลอด ผู้คำนวณเลขถืกตลอด มันก็แล้วแต่ดวงวาสนาของไผของมัน อันนี้ก็ได้
จ้ะ ขออนุญาตทวนตัวเลขหน่อยเด้อค่ะปู่บัดนี้ หลวงปู่เนาะ จ้ะ หลวงปู่รุ่นลาววันจันทร์ 24 พฤศจิกายน 2568 วิ่งรูด 7 กับ 0 เน้นที่ 7 เนาะค่ะ พ.ศ. เกิดน้องผู้ชายที่เป็นเหลนปู่เนี่ย เอาตั๊กแตนอีโม่มาให้ปู่เนาะค่ะ เกิด 2537 แล้วเอามาให้แค่สองตัว เอาให้แต่ตัวน้อย ตัวใหญ่บ่ให้ เพิ่นเกิด 2537 อายุเพิ่น 31 ปี เพิ่มก็ 32 เนาะค่ะ จ้ะ คันแม่นเพิ่มแต้มหนึ่งก็ 32 เนาะค่ะปู่เนาะ แต่ว่าบ่เพิ่มบ่ลดดอก ไปลดไปเพิ่มบ่ลดเนี่ยค่ะ ปู่จับให้ตั๊กแตนอีโม่ตายก็ตั๊กแตนตีเป็น 7 ก็ 7007 เนาะค่ะ 7117 7337 7557 7667 อันนี้ก็เน้นที่ 73 เนาะค่ะปู่เนาะ พ.ศ. เกิดเพิ่นนะ เน้น 73 37 เลขที่แอดเฮ็ดให้มี 0 มี 9 มี 1 มี 4 เนาะค่ะ อันนี้แอดเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เนาะค่ะ บ่ต้องมาเอาตามก็ได้เนาะ ดับบนตรงๆ 08 18 28 38 48 58 68 78 88 98 ดับหลักหน่วยบน 8 ดับล่างตรงๆ 75 86 97 08 19 20 31 42 53 64 ดับหลักหน่วยล่าง 2 ดับหลักสิบล่าง 6 นะคะ อ่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ ตามไปละเด้อ เลขดับ เลขความฝันก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกมื้อ อีก มันอีกจักมื้อ มื้อนี้วันเสาร์ จ้า มื้อนี้วันเสาร์ มื้อวันอาทิตย์ วันจันทร์อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
หามันโค้งสุดท้าย หาฝันดีแบบใด โอ้ย คันฝันคือจั่งแม่ โยมแม่ปู่มาจั่งซี้ โดนๆ ฝันเห็นเบิ่งซี้แหม แม่นแม่นเนาะ เหลืออายุที่บัดนี้ อายุเพิ่น 51 ปีแหมค่ะปู่
จ้า
เพิ่นสิมาบ่ล่ะ คือมางวดใดล่ะมัน
มันก็บ่แน่
ขอเขียน 51 ให้เพิ่นนำแหน่ได้บ่ อายุเพิ่นแหม มาบ่ปู่ คือบ่
จ้า
เพราะว่า 62 มันออกไปแล้วแหม
สองไปแล้ว บ้านเลขที่ 38 ก็ออกไปแล้ว มื้อเกิดก็ตาย มื้อตายนั่นน่ะ 22 อ่ะ ออกไปแล้ว
เออ เพิ่นบ่ได้เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะ โอ้ย อันบ้านเลขที่ก็บ่ได้เว้าสู่เพิ่นฟัง บ้านเลขที่ 38 เสียดายเนาะปู่เนาะ มันออกลาวอีกแล้ว
แม่น
บัดนี้เอาให้เบิดละเอียดเลยเด้อ มันกันฝันเห็นเพิ่นอีกบัดนี้ เทิงบ้านเลขที่ เทิงอายุ เทิงอัน พ.ศ. เกิด เทิงมื้อเสียอีกเนาะ มันเนาะ
แม่น
ฝันเห็นนายกทักษิณเนี่ย 2492 นั่น มันก็กลับหัวก็ 62 คือกันเนาะปู่เนาะ แม่นบ่
จ้ะ
นายกทักษิณเกิด 2492 คุณยายมันเกิด 2462 มาชนที่ 6292 ออก 62 เนาะ บัดนี้ จ้ะ อันนั้น พ.ศ. เกิดนายกทักษิณเพิ่นก็ 76 ปีก็มีอยู่เด้ค่ะ ปู่อยู่นี่เนาะ 76 เห็นไหม บ่ทันได้ออก แล้วก็ พ.ศ. คุณยาย อายุคุณยายนี่ 51 ปี ขอเติม 51 จักโตเนี่ย เพราะว่าเพิ่น 51 ปีเนาะ มันออกก็เด้ วันเกิด บ้านเลขที่ เหลืออายุนี่บัดนี้ เหลืออายุเพิ่น 51 เนาะ
จ้ะ
เอา ผู้ใดชอบก็ตาม บ่ชอบก็บ่ต้องเอานำแอดที่เว้าไปก็ได้ อย่าเว้ามาหลายๆ หลายแอด เลขมันหลาย มันว่า โอ้ย คันมันออก 51 มาก็สิบ่ <laughs> เสียดายอีกเนาะ แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้ แต่ว่าปู่ก็ฝันแม่น เข้าหลายงวดแล้ว เอา รัฐบาลไทยรอเลขลอยเลขไหล ใครรอ ใครรอรัฐบาลไทยของหลวงปู่เลขไหล คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อค่ะ ว่ารอเนาะ รอรัฐบาลไทย ใครรอแนวทางเนาะ เลขดับเก่าอยู่ทั้งไทยทั้งลาวดับสนิทเนาะ อ่ะ ปู่ จ้ะ บัดนี้มีหยังเว้ากับเอฟซีแหน่ค่ะปู่
อ้าว ตาตั้ง ผู้ใดเบิ่งรายการโจพารวยเด้อ ตั้งจิตตั้งใจทำบุญทำทาน ทำคุณงามความดี ผู้ใดมีทุกข์ก็ให้หายทุกข์ ผู้ใดมีโศกหายโศก มีโรคมีภัยหายทุกข์โรคทุกข์ภัย หายเคราะห์หายเข็ญหายกรรมหายเวร หายพยาธิโรคาหาย ให้มีอายุมั่นขวัญยืน 80 90 ปี ให้ได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาต่อไปเด้อ อุตสาห์พยายามสร้างคุณงามความดีไป ดีนั่นแหละบุญ เพิ่นว่า ได้มีโชคมีชัย ให้กินให้ทาน บ่กินบ่ทานมันบ่แม่นต่อบุญ ขอให้ญาติโยมที่ฟังรายการโจพารวย ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่ สาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะ กราบขอบพระคุณ กราบนมัสการค่ะปู่ ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ <coughs> แสดงเจตจำนงเนาะค่ะ โทรหาปู่โดยตรงก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าอยากได้บัญชีปู่ก็โทรมาเอากับแอดก็ได้เนาะ พอดีแอดบ่ได้เตรียมเอกสารไว้ บัญชีอันใดเนาะ มีบ่อยู่นี่หรือว่าบ่มี บ่มีเนาะค่ะ บ่ได้เตรียมไว้ ไผอยากร่วมสร้างน้ำทำบุญกับหลวงปู่รุ่น อยากให้เป็นน้ำใจค่ากาแฟปู่ก็ได้เนาะค่ะ โทรมาเอากับแอดได้เด้อค่ะ เบอร์โทรแอดก็ 064 657 9888 นะคะ 064 657 9888 นะคะ โทรหาปู่โดยตรงก็ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิ ไผอยากโทรหาปู่หรือว่าอยากปรึกษาขึ้นบ้านใหม่ เลิกแต่งงานเนาะค่ะ ก็โทรหาปู่ได้โดยตรง สำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขสุขคนนะคะ ให้ร่ำให้รวยแล้วค่ะ ขอกราบขอบคุณ <coughs> คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ก็ขอให้โชคดี ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ ขอให้แตกสามตัวสองตัว ข้ามโขงไปลาววันจันทร์นี้เนาะค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งไทย ลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 ถึง 5 ขอให้ถูกสามตัวหน้าสามตัวท้าย เฮงๆ โดนๆ รวยๆ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ